ดีค่ะทุกคนวันนี้เรานะคะจะมาสอนทำโทน
ออกมาอีกอยู่ บ่บ่พ่อถามอีพ่อก็ได้มันไปบ่บ่
ละมุน
ได้อีพ่อโทรมาหากูดอก
สวยๆน่ารักน่ารักกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราถ้าไปชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเรานะคะจิ้มไปที่บทส่งท้ายค่ะ จากนั้นจิ้มไปที่รูปภาพตรงนี้เลยนะคะ
เป็นแสนแสนคันบ่ฮอดแสนเลยเหรอพ่อ
อุ้ยกดผิด เลื่อนไปตรงนี้นะคะ นี่รูปนี้นะคะจะไปืเป็น
อ ม
canvas นะคะ ไปที่ canvas นะคะต่อไปกดเบอร์ค่ะ
อืม
กดอันอันที่หนึ่งเลยนะคะ กดเลื่อนมาตรงนี้
อืม
จะเห็นคำว่าค่าความทึบแสงนะคะ พอนี้นะคะเลื่อนไปประมาณสามสิบ
อืม
นะคะ กดติ๊กถูกค่ะ และจากนั้นนะคะไปที่ภาพซ้อนแล้วก็กดคำว่าเพิ่ม overlay เลย
อ๋อก็เท่านั้นล่ะพ่อบ่เป็นหยังดอกจ้ะ
อันหนึ่งนะคะมันค้างนิดนึงนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะ
บ่เป็นหยังคันเพิ่นให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ล่ะเราก็สิได้นั่น
กดไปที่ตรงนี้เลยเนาะ โอเคจะเอาปกติให้ดูก็แล้วกันนะ กดไปที่แบ่งฉากกด overlay เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ จากอันเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ขอเบลอไว้นะคะ พอดีไม่อยากให้เห็น มันนี้มันไม่ดี น่าจะเออนี่ไง
อืม
เดี๋ยวจะแจกโทนไว้ใน YouTube นะ
อืม
อ่ะ
อืม
อันนี้นะคะ เราใช้โทนม่วงหรือเปล่าอ่ะแป๊บนึงนะ
อืม
ทุกคนเราขอใช้โทนม่วงนะคะ อันนี้เห็นโทนมันสวยดีเราก็เลยเอามาใช้นะคะ แต่ก็ขอโทษด้วยนะคะ กับเจ้าของคลิปนะ เราไม่รู้จริงๆ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราขอปรับแสงอย่างนี้ แล้วก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมกดไปที่เอฟเฟกต์ค่ะ เพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอ กดไปที่ย้อนยุคค่ะ แล้วกดไปที่แสงย้อนยุคนะคะ พอมาขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ กดไปที่ปรับแก้ค่ะ ถ้าเป็นความเข้มนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเชื่อให้ดูนะคะ จะเป็นแสงขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเราจะเอาแสงจางๆนิดนึงนะคะ ก็ดีอยู่เนาะ มันจะได้สวย ฟิลเตอร์นะคะ ก็ไม่ต้องเอาปรับมากก็ได้นะ
อืม
แต่หนูนะคะ จะปรับมาหนึ่งจะปรับหกสิบเอ็ดดีกว่าเนาะ ต่อไปตรงช่วงนะคะ ก็ไม่ปรับอะไรเลยก็กดศูนย์เปล่าแค่นี้ ได้แล้วสำหรับ ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย